นะฮะ แคบหมูต้องลงแบบนี้นี่ อื้อหือแคบหมูโรยลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วคลุกเลย อื้อหือฟินมาก แคบหมูเวลาโดนน้ำแล้วมันเปี๊ยะป้าเปี๊ยะป้าจริงๆเลยอ่ะ โอ้โหนี่นี่นี่แคบหมูแคบหมูอื้อหือมาฮะลุยครับ อืม เราต้องตำอร่อยมาก รสชาติเข้มข้นพริกโคตรเผ็ด อืมตักเกลือหมด อือหือขึ้นเลยครับมาฮะลุยครับ อร่อย ฟินสุดๆอือหือ เฮ้ย ดูปากดิเผ็ดร้อนจริงลุยครับ ตอนนี้อยู่ที่เตี๋ยวเรือชายคลองนะฮะร้านนี้ทีเด็ดมากๆอร่อยแซ่บนัวสุดๆที่คุณพ่อทำเลยมา เรามาดูกันเล็กตกหมกตับของเรา สองชามพร้อมเสิร์ฟครับเส้นเล็กตกของเราน่ากินมากไปไปลุยกันดีกว่า เตี๋ยวเรือชายคลองนะฮะร้านนี้เด็ดมากมาวันนี้มาแบบครบๆเลยเล็กตกหมกตับไปวันนี้อือหือร้านนี้อร่อยมากคุณวดีชอบมากคุณเลยขอชิมก่อนนะครับชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อนอืม ชิมน้ำก่อน โอ้อร่อยมาก ดีเลย ตามใจเราพริกเพิ่มหน่อยนึงลุยลุยลุยได้ เนี่ยหยอดพริกเพิ่มแค่นี้พอแล้ว อือโอ้โหเส้นเล็ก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 มาฮะลุยครับ อืม หนัวมากหอมอร่อยมาก อือหือตัวนี้ เน้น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 หมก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  ลุยครับ อืม เข้มข้นมาก แซ่บสุดๆเข้าเลย อืม นี่คำ สองคำ ใส่รวมด้วย ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเดี๋ยวสั่งแห้งด้วยแห้งก็เด็ด ถ้าใส่พริกก็ลุยได้แล้วร้านนี้ แบบนี้นะฮะ อืม อืมลุยครับ ดีมากเนี่ย เฮ้ย ใส่พริกเดียวไม่ปรุงเลยเลยอร่อยละลุยครับ อืม ฟินมาก และนี่คือบะหมี่แห้งเปื่อยนะฮะใส่ซีอิ๊วดำนี่โอ้โห พริกลงก่อนเลยแบบนี้ ดูเส้นเขาดูเส้นเขา เวลาเป็นแห้งใส่ซีอิ๊วดำทำให้หอมมากเลยอ่ะหอมซีอิ๊ว ดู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 โอ้โหมาครับลุยฮะ อืม เส้นหนึบมาก หนึบเลย นี่นี่ สั่งเป็นเนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย มีทั้งเนื้อเปื่อยเนื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อเปื่อยอือหือมาครับลุยฮะ หืม อร่อยมาก นี่ทำหนึ่งกดรวมก่อน เฮ้ย ร้านนี้ถึงเครื่องมากเข้มข้นสุด แบบนี้ฮะเนี่ย อือหือ เฮ้ยเด็ดมากพี่มิตรพี่มิตรต้องลองอันนี้ อะไรครับ อือหือเล็กแห้งเปื่อยเอ้ยบะหมี่บะหมี่แห้งเปื่อย นี่ฮะดูเส้นเขาเฮ้ยเส้นเขาหนึบมากเหมือนบะหมี่เปาะเส้นแบนลุยฮะ หืม เขากรุบเลย อือหือ นี่เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย มีความฟินพูดเลย นุ่มมากมาครับ ลุยฮะ อืมอืม มีซุปด้วย อือหือ โอ้โห โคตรฟินเลยเดี๋ยวลุยต่อบะหมี่ตกทุกอย่างนะครับเปลี่ยนมั่งเส้นบะหมี่เขากรึบมากเลยอ่ะดีจริงๆร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวชายคลองคุ้มชามยี่สิบสามสิบเนี่ยยี่สิบบาทโอ้โหฟินสุดๆอือหือซดน้ำก่อนนะครับ ถึงมาฮะลุยครับ อืม ดี อืม บะหมี่ดูพริกนะฮะมาครับ ลุยฮะ หืม แนะนำหนังโดนเส้นกรึบมาก อือหือ เนื้อ เน้นๆไปมาฮะลุยฮะ อร่อยเลยพริกโคตรเผ็ดเลยปากเจอแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือชายคลองนะฮะแซ่บจริงเด็ดอร่อยมากและราคาดีสำคัญน้ำตาลเละแล้วสุดยอดมากครับเฉียบต้องมาตำต้องตำร้านนี้สุดมาก